สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เทอร์โบซิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้บูทหลังใหญ่เนาะ แท้นอกถอดนะครับ อันนี้ข้างหน้ามันบอนี่
ไม่นา
อันนี้ใบหน้า
อันนี้เขานอก
เกานอกถอดนะครับนี่ เอา นี่ครับ เป็นกรวยนะครับนี่ฮอนดีนะครับสูตรนี้ครับ ใช้ ติดรถไถเนาะ ไถคูโบต้า นี่ครับ ตีกรวยไว้แล้วหอนแน่นอนครับแบบนี้ครับ อันนี้เป็นกรวยสั้นข้างใน
รุ่นไงตัวนั้น คู่ไง
อันนี้ ตัวใหญ่เนาะ หอนแน่ครับ ตัวนี้ รับรองครับ เอาเปิดราคามา อะไร
กล้วย800
อ๋ออันนี้กล้วยบ่กล้วย800เอาเทอร์โบบัดนี้
เดี๋ยวบูเปิดไว้จะ2,500ไป
2,500นะครับรวมส่งเนาะ แมนบอก
อืม
2,500รวมส่งนะครับ
มันเป็นตัวเกานอก
เก๋านอกครับ
เกาถอด
เก๋านอกถอดมานะครับนี่ ยังแน่นๆอยู่นะครับนี่
ใบหลังเต็ม
ใบหลัง
11ใบ
เต็มนะครับ โอ้เขานับใบนำบ่
หลัง11
11ใบ ครับ11ใบ
ใบหน้า8
ใบหน้าอันนี้หน้ามาใบหน้า8ใบหน้า8ใบ ใบหลัง11ใบ กลวยนะครับ800นะครับเฉพาะกลวยนี่ ตีกลวยไปแล้วถอนแน่นอนครับ ไอ้มีอีกบ่ตัวใดเอามานั่น
ตัวนี้ไว้ใส่กับวะ
เอาอันนั้นกระบะบ่เอามา ตัวนี้ติด กระบะครับ4สูบ
ทีว่า
TFR Isuzu เนาะ TFR นี่ครับพร้อมติดเลยนะครับนี่
แต่ตัวนี้ใบหนาหลาย12ใบซ้อน
นี่หน้าบ่เอา
ใบซ้อนซึ่งมีใบข้างในอีก
โอ้ มีข้างในอีก
12ใบ
12ใบ ซ้อนกันบ่
ซ้อน
โอ้ย
ตัวนี้นะซิบูดในลายเนี่ย
ตัวนี้อัดบูทได้เยอะนะครับนี่ เอาหลัง
ใบล้างเก่า ใบเล็ก
ไม่หลัง9แต่ว่าเล็ก9ใบแต่ว่าเล็กนะครับ ส่วนตัวนี้หลังจะใหญ่
ใช่
หลังใหญ่
รถให้งานมันต้องใบตัวนี้มันระบายทันเลย
ถ้าเป็นรถใช้งานหนักๆนะครับนี่ต้องใช้ใบตัวนี้
ตรง ใบหลังไง
ใบหลังใหญ่ๆนะครับ
มันบ่ค่อยห่อน
ความร้อนมันจะไม่ขึ้นนะครับมันไม่ค่อยร้อน เอาตัวนี้เท่าไรตัวนี้
ยกชุด4,000
ยกชุดนี้นะครับ 4,000 รวมส่ง 4,000 รวมส่ง ยกชุดนะครับ อ้าวสนใจก็ เบอร์โทร
ไปโทรไหวนะ
เดี๋ยวเบอร์โทรไอไปกัน เบอร์โทรก็ 0610356692 นะครับ สามารถมีวงนะครับติดต่อ ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะ คอมเมนต์มาก่อนก็ได้นะครับผม สายด่วนเลยนะครับสายด่วน เร็วกว่านะครับ
อยากได้แบบใดหาให้ได้
0610356692 สามารถมีวงนะครับ
ลูกไม้ก็มีหาให้ได้
หรือว่าต้องการลูกใหม่ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวหาให้นะครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม โอ้ซิ่งนะครับผม โอ้งานสวยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับผม ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ